โอ้ my god โอ้ my god ฮัลโหล โอ้ย ร้อนมาก สวัสดีวันที่สิบห้าค่ำนะคะ วันงานสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นที่จอดรถ สถานที่จอดรถนะคะ โอ้ ร้อนอ่ะ ร้อนมาก ร้อนมาก ไม่ไหว วันนี้เราก็จะได้เห็นการแต่งกายของ พี่น้อง ไต้ลื้อนะคะ ทางนี้อาจจะเป็นไต้ลื้อนะคะทุกคน แต่งตัวแบบเหมือนทางสิบสองปันนาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กลุ่มกลุ่มกลุ่มน้องจะแรงนะคะ กลุ่มหลานน้องสวนนะคะเนี่ย เพื่อนที่เมืองเมืองเมืองมานะคะ เดี๋ยวจะรอเต้เต้วันนี้น้องสาว เอออารมณ์งาม อันนี้เป็นกลุ่มที่น้องสวนเคยมาฟ้อนเคยมาสอนฟ้อนรำนะคะ อันนี้ อันนี้หางจันจันเอาอะปองหนึ่งเหรอ ปองไหนเศร้าญาติ อุ้ยหน่ำเมา อ่า นี่ นี่นะคะ ก็ที่นี่เขาจะชอบแบบว่าเหมือนประดับประดับ ทองกันนะคะ นิยมใส่ทองกันอะไรอย่างเงี้ย นั่งข้างหลังรถนะคะ กับสาวน้อย
可以关吗？我你
นี่ค่ะ
我想我
หลานเอาหลานชายกลับบ้านนะคะ ร้องร้องไห้ห่มร้องไห้เลย จีบอง
你帮也抓起。
ว้าว อันนี้เขามันคือก้อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปด่านกี่ก้อนเนี่ย
สอง
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
ใช่ใจ
อ๋อ
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนเบาๆค่ะ อ๋อหมังง่ามาหมังง่ามาจ้ะ อันนี้เขามาฟ้อนรำกันนะคะ ไม่ทันได้เห็นเขารำกันเลย ไปไป เที่ยวตลาดเมืองลาก่อนกลับเมืองยางนะคะทุกคน เรามาดูว่าตลาดเมืองลามีอะไรบ้าง ไม่ลาเมียวมาเซ好看吗เออ ค่าครองชีพเขาแพงนะคะ ว้าย ตัวอะไร เฮ้ย ตัวอีสังอะ ฮะ ว้าย ตัวอะไรคะ ทุกคน อุ้ย
ว้าว
เฮ้ย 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 เต่า
ลิง
แบบว่า บนห้องอีสานเนี่ย สัตว์ป่าเนาะทุกชนิดอะ
ปลา
สัตว์ อันนี้หมาป่า ว้าว ไหน ตุ๊กแก ให้ตายเถอะเอามาขายเหรอ
อุ้ยลิง
เอ้ย อะไรอะ ตัวเหี้ย ตัวเงินตัวทอง เฮ้ย นก นกฮูกเฮ้ย มันเป็นสัตว์ที่เราผมเคยหัน แบบ ไม่เคยเห็นจริงอะทุกคน เป็นสัตว์ที่ไม่เคยเห็นกับตา ไม่ อุ้ย นึกว่างูตกใจเลยนะเนี่ย โอ้โห ฝนฝนฝนทำไมอยู่ที่ไหนกับฝนที่ตกที่ที่
งานนี้ค้างไว้อย่าง
สัตว์ป่า เออหมูเหี่ยวใจน่ะ ไม่ได้ไม่ได้จะมาซื้ออะไรแค่มาเที่ยวดู
พยายามมาละตัว
จะซื้อที่ไหน ยังไง
สื่อเป็นไฟกันมา
อืม เขาจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนแบบนี้นี่อันนั้นคือจุดตรงกลางวงเวียนนะคะวงเวียนกลางตลาด อันนี้ก็แบบเหมือนโซนขายผักขายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเสื้อผงเสื้อผ้านะคะแล้วก็อาหารอะไรเงี้ย อันนี้คือของกิน ของกินของกิน
หวานเหนือหวานจะว่าหวาน
ชอบแบบไหนก็ซื้อเลยนะคะ สามสิบบาท สามสิบบาทสามสิบสามสิบ โอ้อันนี้คือร้านอะไรเนี่ย ร้านเงิน อารมณ์ยาว สวยมาก เนี่ย ดูสิทุกคน
意思这个是刚到的吗？这个边的这个。
ใครสนใจ
哎，刚刚我没看到，我也想要这个。
โอ้ใส่ห้าง คุณดูสิใหญ่มากเลยอ่ะ เอวนี่หักได้เลยนะเนี่ย ปิ่นปักผม ว้าว อะโล ของแท้หรือของปลอมเนี่ย
เต้นี่
ตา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 ธรรมดาเหมือนเขานี่หมอตัวเองของแท้ของปลอม
เต้
อะไรบ้างอ่ะ เป็นคนแบบว่า ใส่อันของเจ้าไหนมาอยู่กับตัว แม่ค้าก็พูดไทยได้ด้วยนะคะ <laughs> แม่ค้าก็พูดไทยได้ด้วยนะคะ
จากความลาทุกกันนี่ค่ะคือรู้รู้นี่เราก็ลาสมากันเลย
อันนี้คือแท็กซี่นะคะ แท็กซี่เมืองเมืองลา ผัก อืม โอ้โห มีขนุนอบแห้งเยอะมากอ่ะ อ๋อเขาไปทำเองเหรอ
เอาเอา มากลางอ่ะ
ฟันหักได้นะน้องสวน <laughs> เหล็ก หลุดได้นะ โอ้ ทุเรียน ทุเรียน หมอนทอง แพงมากๆ ไม่รู้ว่ากิโลละเท่าไหร่นะ ที่เมืองยางสามสิบห้า
อะไรที่ชมอ่ะเนาะอย่านนต้องการนะมโมสูง
โอ้ <gasps> คือ เป็นโซนเป็นโซนผักก็ผัก ผลไม้ก็ผลไม้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นโซนเนื้อ โซนเนื้อ
เนี่ยก็ขนาด
นี่คือปลานะคะ ไหนไปดู อะไรอ่ะอุ้ยตัวอีสังอ่ะ ปลาอะไร อ๋อเหรอ วาย อันนี้คือเมืองนอกอ๋อไม่ใช่เมืองนอกสิบ้านนอกเข้าไปทางนี้ กบ ใหญ่มาก อันนี้คือกบ โอ้โห เป็นปลาที่แบบ เออที่น้องสวนไม่เคยเห็นนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรอีกนะคะที่นี่เขามีแบบมีครบอะ ไป ก็เดินไป ทั่วๆมั่วๆนะคะ ใครมาเมืองลาต้องมาเที่ยวตลาดเมืองลานะคะ มีทุกอย่างจริงๆว้าวน้ำผึ้ง มีครบจริงๆ เมืองนี้น่าอยู่นะคะแต่ว่าวุ่นวายไปหน่อยแต่ก็น่าอยู่ ถ้ามีเงินนี่แบบ มีงาน ต้องมีงานต้องมีเงินถ้าสำหรับคนที่อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยมาทำงานก็ เออชอบนะคะชอบ <laughs> เงินเดือนต้องเยอะเพราะว่าที่เที่ยวก็เยอะค่าครองชีพก็แพง ข้าวโพด เราก็ได้มาอยู่ที่วงเวียนนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว บอกอ่ะ ซอสังเหรอกระตุ้ยแถวสุโขทัยได้ ไปเลยไปดูไปดูโซนขาย
นี่เธอสุดโอ้ย
ขายเสื้อผ้าเออ
ชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เราเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ
แต่ก่อน มาเรื่องตั้งยูเตบอกยี่ยี่ยี่อ่ะ
ผ้าไหนสวยก็ไม่เป็นไรเราก็ดูอ่ะแล้วก็ไปค้นหาแล้วก็สั่งเอง อ่า
บอกไปเร็วบอกไปเลยสิ
ขายไว้
หมักตามันสังเกตชอบมั้
อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ แน่นอนต้องขึ้นชื่อเรื่องมาร่าเฮ้ยมาร่าไม่ใช่มาล่านะคะหมาล่านะคะ เรื่องหมาล่าต้องยกให้พี่น้องคนจีนพี่น้องชาวจีนนะ อันนี้ก็คือโซนเสื้อผ้า กับตัวแรกเอาตัวที่จริงอ่ะ อะไรอ๋อคนเมืองยางก็มาขายที่นี่กันเยอะนะคะแบบ ที่น้องสนเคยพูดว่า เนี่ยถ้าบ้านเมืองกลับมาปกติอะผักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเก็บนะแล้วเก็บมาขายที่นี่กันแหละนะคะเนี่ย เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็คือไปเก็บผักแบบเมืองยางทางเมืองยางมาขายนะคะ มันจะได้ราคาดีกว่าแบบสมมติว่าที่เมืองยางขาย หยวนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่นี่จะมาขายแบบสามหยวนสี่หยวนคือมันหลายเท่าอ่ะเนาะ อืม นี่ พี่น้องเมืองยางนะคะ เราว่าตลาดเชียงตุงกว้างแล้วนะคะ อันนี้คือกว้างสุดๆ กว้างสุดๆ เย็บ เย็บเสื้อผ้านะคะ เอวตัวไหน โอ้รองเท้า รองเท้ากับกระเป๋านี่เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนเกิดมาคู่กันอะผู้หญิงอะ อืม รองทงรองเท้านะคะ ถ้าคนที่เขาทำงานกันอะเขาก็จะใส่สีดำ กางเกงก็สีดำโอ้ยแกสวยเนาะ ว้าว อยากมีร้านแบบนี้จังอะ อยากมีร้านแบบนี้จัง แต่ก็ทำได้นะคะ ที่ร้านน้องสนเราสามารถตกแต่งแบบนี้ได้ ต่อเติมแบบแบบนี้ได้เลย แต่ก็เอาเบาๆพอนะเบาๆพอ ก็ต้องดูไง ก็ต้องรอดูนะคะ ถ้าบ้านเมืองแบบเออขายลงขายดีเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับปรุงนะคะ รีโนเวทนะคะ ร้านก็เป็นไปได้ อันนี้คือทำเล็บ แน่นอนค่ะ ถ้าน้องสนอยู่เมืองลาวก็อาจจะเป็น อยู่ในนั้นหนึ่งคนนะคะ ที่มาทำเล็บ นี่ โอ้ ร้านทำเล็บ ว้าว มี คนค่ะ นี่ เพราะที่นี่เขาก็ผู้หญิงนะคะ ชอบ คือง่ายๆอ่ะ หาเงิน แล้วก็แต่งตัวเก็บเงินเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ โอ้โห ร้านรองเท้าก็แบบมีเยอะมากๆ มีร้านน้ำหอมไหมอะ อยากได้น้ำหอม ฮัลโหล หลับตาปิดตาป้าโทษเดียว
แคบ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 
เฮ้ย อย่าเลย ปิดตาแล้วก็เดินนะคะ อ่า มาโซนของกินแล้วจ้าตรงนี้ ว่าอันนี้คือ ปลาตา ปลาตา
等一下，我过来拿啦。
เป็นไงคะมาไปนี่ล่ะ โอ้ โอ้ยมีข้าวเซน้อยด้วย มาขายข้าวเซน้อยก็ได้นะคะ อ่า เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ โอ้เราเป็นไผ ก็ว่า คนเมืองยางเหมือนกันเองค่ะ อืม <laughs> คนเมืองยางเหมือนกันเองค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะทุกคน เที่ยวตลาดแล้วก็กลับแล้วค่ะ ซื้อขนมค่ะทุกคน ซื้อขนม ขนมเค้ก มีทุกอย่าง อยากกินแบบไหน ขอแค่มีตังค์ซื้อนะคะ
อันนี้เป็นของผู้ทำงาน
ขอแค่มีเงินซื้อค่ะ ชาติไข่ก็มีค่ะ เมืองนี้นะคะ ถ้าถ้าจะมาเที่ยวแบบอยากเที่ยวแบบสุดๆอ่ะ พกเงินมาเยอะๆนะคะ <laughs>
อันนั้นเป็นมัดแรงอ่ะ
อันนี้เป็นถูก อันนี้เป็นเออนี่เป็นถุง อันว่าแค่เอา